YouTube Creator Academy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนที่ สามสิบเจ็ด หัวข้อ สร้างรายได้ด้วยการขายสินค้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตะลุยข้อสอบ YouTube กันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้ จะมี playlist นะฮะ สอน How to Pro พี ซี Series Facebook Series จัดเต็มนะครับ Line Official Account Series เกือบ เก้าสิบ ตอน YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ซึ่งบทนี้นะครับ เรามีเนื้อหานะครับที่ต้องจำกัดอยู่แค่นะครับ เราต้องมีผู้ชมติดตามนะครับ ช่องเรา หนึ่งหมื่น คนนะครับ แล้วก็มีคลิปความยาว สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ถึงจะผ่านกฎในการขายสินค้าได้นั่นเอง โอเค และอย่าลืมนะครับ คอปป้านะครับ คอปป้า ถ้าเป็นสินค้าเด็กนะครับ เราก็ต้องเซตด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเค มาดูบทที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ บทแรกนะครับก็จะสอนเกี่ยวกับการขายสินค้านะครับ นะครับ ก็จะมีคลิปแนะนำแล้วก็วิธีการนำเสนอนะครับในคลิปนั่นเองว่าเราจะขายยังไงให้ดูน่าสนใจนะครับ ก็ไปกดดูนะ เพราะว่าผมไม่สามารถกดได้ เพราะว่าอาจจะติดซาวลิขสิทธิ์ได้นั่นเอง โอเค มาดูบทที่สองกันดีกว่าครับ บทที่สองก็คือวิธีการนะครับ เลือกสินค้านะครับ ตามนี้เลยว่าสินค้าที่มีมูลค่าแบบไหนนะครับ ควรนำมาขายได้บ้าง วิธีการทำโลโก้ยังไงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ยากนั่นเอง โอเค ก็นะ มีลิงก์บอกด้วยนะครับ ตามนี้เลย ส่วนบทที่สามก็คือการวางแผนการขายนะครับ เราก็ต้องรู้จุดมุ่งหมายก่อนนะครับว่าเราจะขายเพื่ออะไรนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนั่นเอง โอเค แล้วก็ไม่มีบททดสอบไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีจดหมายจบด้วยนะ แต่ควรมาดูครับ เพราะว่าเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการขายสินค้าของเราได้นั่นเอง โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ